ตำนานเมืองลับแล เมืองลับแล คือตำนานของสถานที่ลึกลับที่จู่ๆก็โผล่เข้ามา แล้วก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย เป็นตำนานลี้ลับคลาสสิกอีกเรื่องหนึ่งที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆ แต่ตำนานเหล่านี้ไม่ได้มีแค่ในไทยเท่านั้น ซึ่งจะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นมาดูกันครับ เมืองบังบด เมืองลับแล ตำนานเก่าแก่ของภาคเหนือเกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่หลงเข้าไปในป่า แล้วดันไปเจอเมืองลับแลโดยบังเอิญ ซึ่งความแปลกของที่นี่คือทั้งหมู่บ้านไม่มีผู้ชายเลยสักคน และหมู่บ้านนี้ก็มีกฎแปลกๆอยู่หนึ่งข้อ จะอยู่ที่นี่ก็ต้องมีสัจจะ ต่อมาชายคนนั้นได้แต่งงานมีลูกสาวงามคนหนึ่งแล้วอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน วันหนึ่งภรรยาต้องออกไปหาฟืน เขาต้องเลี้ยงลูก แต่ลูกดันร้องหาแม่และโกหกลูกว่าแม่จะกลับมาแล้ว จึงเป็นต้นเหตุทำให้เขาถูกขับออกจากหมู่บ้าน ก่อนออกจากหมู่บ้าน ภรรยาได้บอกทางออกจากป่าและห่อขมิ้นให้เขาเยอะมาก พอเขาเดินทางไปได้สักระยะหนึ่งก็เริ่มจะหนักขมิ้นเรื่อยๆ เลยทยอยทิ้งไประหว่างทาง เมื่อออกจากป่าได้ขมิ้นก็เหลือแค่อันเดียว แต่พอเอามาดูอีกทีขมิ้นก็กลายเป็นทองคำแท่งไปเสียแล้ว เมื่อเห็นอย่างนั้นเขาจึงย้อนกลับไปทางเดิมเพื่อเก็บขมิ้น แต่พบว่ามันงอกเป็นต้นไม้ไปเสียแล้ว พอย้อนกลับไปหมู่บ้านนั้นก็หายไปแล้ว ภูเขาเผิงไหล ภูเขาที่เชื่อกันว่าอยู่บนเกาะบริเวณตะวันออกของทะเลปั้วไห่ ภูเขานี้เป็นที่พำนักของบรรดาแปดเซียนในตำนาน เป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ปราศจากโรคภัย ไม่มีความหนาวและความแห้งแล้ง สิ่งปลูกสร้างทั้งหมดล้วนทำจากทองคำขาว ที่สำคัญ บนภูเขานี้ยังมีสมุนไพรวิเศษมากมายที่มีสรรพคุณคงความเยาว์อ่อนวัยได้ตลอดกาล สามารถรักษาอาการป่วยและอาการบาดเจ็บได้ทุกอย่าง มีผู้คนมากมายตามหาภูเขาเผิงไหล โดยหนึ่งในนั้นก็คือจินซีฮอกเต้ ผู้ต้องการอายุวัฒนะลงทุนไปมากมายเพื่อตามหาภูเขาลูกนี้ แต่ก็ไม่มีใครทำได้สำเร็จจนถึงปัจจุบัน อาณานิคมโรอาโนก เป็นอาณานิคมของอังกฤษในอเมริกา โรอาโนกเป็นเกาะเล็กๆในรัฐนอร์ทแคโรไลนา เป็นอาณานิคมที่ก่อตั้งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า แต่ในคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด เซอร์วอเตอร์ ผู้ดูแลอาณานิคมได้เดินทางออกจากเกาะอังกฤษโดยทิ้งผู้คนอาศัยจำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า คนเอาไว้ แต่กว่าเขาจะกลับมาที่อาณานิคมได้ก็สามปีให้หลัง เนื่องจากต้องรบกับสเปน เมื่อมาถึงสิ่งที่พบในอาณานิคมก็คือ สิ่งปลูกสร้างทั้งหมดยกเว้นป้อมปืนถูกรื้อถอนไปทั้งหมด และชาวอาณานิคมก็รู้ว่าถ้าเกิดอันตรายให้สลักกางเขนไว้ที่ต้นไม้ เพื่อให้คนที่ตามมารู้ แต่สิ่งที่พบบนต้นไม้คือคำว่าโครอาโทน จึงมีการออกสำรวจบนเกาะ แต่ไม่พบหลุมศพ ไม่พบร่องรอยการเสียหายจากการต่อสู้ หรือภัยธรรมชาติ ไม่พบเอกสารหรือบันทึกทิ้งไว้เลย ราวกับว่าทุกอย่างหายไปกับอากาศ โดยไม่มีใครรู้คำตอบเรื่องนี้จวบจนปัจจุบัน เรื่องราวของเมืองลับแลถือเป็นเรื่องราวที่ทรงเสน่ห์อย่างมาก เพราะเป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยองค์ประกอบของสิ่งเหนือธรรมชาติ ความลึกลับ และสาวน้อยแสนธรรมดาอย่างจื่อหราน มาเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาอย่างของเมืองลับแลกันล่ะ ถ้าสงสัยแล้วก็หาคำตอบได้ใน ข้าขอเป็นคนธรรมดาได้หรือไม่ จบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง หนึ่งหนึ่งหกแปด Group กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ